รื้อฟื้นความรู้ที่อาจารย์ส่งมาให้ส่งให้กับพี่น้องด้วยกับ ภาพที่พี่น้องเห็นเนี่ยว่าเขาส่งเสริมยังไง แต่ส่วนพี่น้องสงสัยคำถามตรงไหนถ้าผมตอบได้ผมตอบเกษตรลักษณ์ตอบได้เกษตรลักษณ์ตอบ ถ้าสิ่งไหนที่ผมตอบไม่ได้คำถามนั้นผมจะจดจำแล้วก็ไปถามกับอาจารย์พจน์ เพื่อที่ท่านจะได้ตอบมาแล้วก็ แชร์ลงในข้อมูลเพื่อที่จะพี่น้องจะได้ศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ในเรื่องของพอดอของกรมพัฒนาที่ดินพอดอเป็นของพ่อหลวงเด้อ นะครับน้องแม็กชัดเจนมากเลยขอบคุณครับน้องแม็ก ตอนนี้ตัดยอดอยู่ยังไม่เสร็จ ที่จะเอาไปตลาด จะเอาร้อยโลให้ได้ใช่ไหม
ครับ
อ่ะ
เพราะว่าผม อยากได้สักร้อยโล
ครับ ร้อยโลอ่ะเดินทางกันต่อไปพอดี มีลมเข้ามาช่วยจะไม่ร้อนเท่าไหร่ นะครับ
ลูกก็เสียกินน้ำเลยเหรอที่
ชัดเจนครับผมได้ยินแล้วครับผมขอบคุณครับพี่เมื่อสักครู่นี้พอดีมีสายเข้าครับผมก็เลย อ่ามันก็เลยตัดสัญญาณไปขออภัยครับผม พี่น้องเมื่อสักครู่นี้ฟังไม่ได้ต่อเรื่องเลยเนาะ ท่อเมนหลัก ท่อเมนหลักเกษตรลักษณ์ของเจ้าจังนิ้วเพิ่นถาม
ท่อเมนหลักของเกษตรลักษณ์ใช้สองนิ้วครับ
สองนิ้วครับน้องแม็ก
อ่าแต่ว่าเครื่องสามนิ้ว
เครื่องสามนิ้ว
ครับ
อ่า
แล้วก็ เราก็วิ่งสามนิ้วมาได้สักระยะหนึ่งแล้วเราก็มาทดให้เหลือสองนิ้ว
อ๋อระยะทางในการวิ่งประมาณกี่ร้อยเมตรเนี่ยห้าร้อยได้ไหม
ไม่ถึง
สามร้อย
น่าจะประมาณสองร้อยเนี่ยมั้ง
สองร้อยกว่านะครับอ่า
ครับ
ก็ดูที่กำลังของเครื่องยนต์ที่เราใช้นะครับ
เห็น เห็นลุงปุ้ยมาดูแกบอกว่าโอ้ของแกยิ่งไกลกว่านี้
ใช่ไหม
ใช่แต่ว่าแกใช้
อ่า
รถไถเนาะ
อ๋อรถไอ้แต๊กๆกันนะ
ใช่ครับ
ในการปั่นน้ำขึ้นมาใช้
แต่ของเกษตรลักษณ์ก็เป็นเครื่องสูบน้ำ
ครับผม ประยุกต์ใช้ครับผมทำในสิ่งที่มีพี่น้องเริ่มต้นถ้าเกิดเราอยากศึกษาเรียนรู้ไปทำเหมือนพี่อ๋อยก็ได้ พี่อ๋อยปลูกหลังบ้าน ศึกษาเรื่องฟักทอง นะมีการผสมข้ามสายพันธุ์แล้วมันเป็นยังไง หนึ่งรสชาติเปลี่ยน สองเนื้อแข็ง สามเปลือกหนา มันมีหลายอย่างนะปัจจัยแต่เราต้องศึกษาเอง สำคัญนะพี่น้อง รู้ยังไงไม่เท่ารู้
วิชา
มาแมน
เอา
รู้งี้ไหม
ก็ รู้งี้เตี้ย
รู้งี้เออรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้อ๋อรู้งี้ก็ สินะ
ทำไปตั้งนานแล้ว
ทำตั้งนานแล้วรู้งี้เออสิเป็นจังสี่ครับผม อุ้ยผ้าข่อยออกแดดอีกแล้ว
อ๋อก็เดี๋ยวนี่แล้วครับว่าหนังยางสิเบิดแล้ว
ป้านังยางมันเป็นปุ่มเป็นพ่วงหมดแล้ววันนี้ไหม
ไว้ว่าจะ บอกเจ้าอยู่ ว่าเขามาว่าสิให้ซื้อหนังยางเขามาให้น้ำเนี่ย
มาบอกว่า
กับสิบอกจังไหนล่ะว่านี่แหละก็รู้งี้
รู้งี้เห็นไหม
โทรตั้งแต่ตีห้าแล้วจริงสินะ
น้องนนท์เป็นไงบ้างเนาะท่าใหม่จันทบุรีเรา สถานการณ์ปกติ ยังไม่ได้ไปเยี่ยมน้องนนท์เลย สวนทุเรียนน้องนนท์สวนเป็นยังไงบ้างไม่รู้ นะส่งข่าวกันบ้างเด้อ
สุดท้ายท้ายสุด
สุดท้ายท้ายสุดเบิร์ดละบ่เบิร์ดลีนะ
ครับ สุดท้ายท้ายสุด อวยพรให้โนดเจ้าไปสุขี